ฮัลโหล
โหลเฮ้ยเบิ้ลตื่นยังวะ งานจะทำแบบเนี้ย
ถาม
เอองั้นมึงตื่นมาอาบน้ำแล้ว เร็วๆนะเว้ย
เออ เออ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 แค่นี้ด้วย อะไรจังวะ ฮัลโหล
เฮ้ยทำอะไรอยู่วะ ช้าจางงานมึงจะทำไหมเนี่ย
เออถามกูเล่นเกมอยู่
เฮ้ยจะส่งแล้วนะเว้ยเดี๋ยวก็ส่งไม่ทันพอดีกูเสร็จแล้วเด้อ
เออถามเฮ้ยเดี๋ยวกูเล่นเกมก่อนนะเว้ยแค่นี้นะมึง
เชี่ย ยิบหายดึกแล้วเหรอวะ โอ้โหงาน โทรหา
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลมึง เออเชี่ยกูทำงานไม่ทันว่ะมึงช่วยกูหน่อยดิ
กี่โมงแล้ววะ มันดึกแล้วกูจะนอนแล้วเฮ้ยกูนอนก่อนนะ
เฮ้ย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 มึงช่วยกูหน่อยดิเฮียไม่งั้นกูไม่ทันนะเว้ย
มึงอะไรของมึงวะเออกูจะอธิบายคร่าวๆมึงฟังแล้วกัน
เออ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  เย้ เสร็จแล้วเว้ย โอ้โห ไม่ได้ เออ ทำงานเสร็จแล้วแม่งก็ดีอย่างเงี้ย เวลาเล่นเกมกูเหลือ ต่อไปนี้ กูจะทำงานให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเล่นเกมทีหลัง นี่ก็ดึกแล้ว นอนดีกว่าวะ เออใช่ เฮ้ยมึง กูขอโทษนะเว้ยที่เมื่อคืนกูรบกวนมึงอะ
อืม
เรื่องงานอะ
เออไม่เป็นไร ว่าแต่งานเสร็จแล้วเหรอ
เออเออเสร็จเสร็จ กูได้มึงนี่แหละ ขอบใจมึงมากเลยไม่งั้นงานกูไม่เสร็จแน่ๆว่ะขอบใจว่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนกันอะมาด้วยกัน ช่วยกันจบเว้ย
เออเออเอองั้นขอบใจมึงแล้วกัน โอเคโอเคแค่นี้แหละ
เออเออ
เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร